ถึงแม่และส้มจี๊ด นี่จอมเองนะ จอมเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นในช่วงเวลาที่สับสนที่สุดในชีวิต เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะได้กลับไปหาทุกคนอีกไหม และก็กลัวว่า หากจอมหายไปจริงๆ ทุกคนจะเป็นทุกข์เมื่อไม่ได้ทราบข่าว มันเกิดอะไรขึ้นกับจอมน่ะเหรอ เรื่องมันแทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะ จอมได้หลุดย้อนอดีตมาอยู่ในปี 2470 ถึง 2471 หรือก่อนที่ เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ขึ้น จอม หลุดมาอยู่ในยุคที่ไม่ชินเลยในตอนแรก ยากเหลือเกินกว่าจอมจะปรับตัวกับที่นี่ได้ ก่อนจะพบว่า พอที่นี่เปลี่ยนไปแล้ว จอมก็ได้พบกับผู้คนมากหน้าหลายตาในช่วงเวลานี้ เขาช่วยเหลือและสอนอะไรมากมาย ให้จอมได้รู้ถึงการมีอยู่ของชีวิตที่แตกต่าง แล้วเราก็ได้สู้และช่วยเหลือกัน จนมันกลายเป็นบ้านที่จอมไม่อยากจากไปแล้วล่ะ จอมได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะ คนที่พี่เคยบอกแกไงจี๊ด จำได้ไหมว่าที่เคยบอกว่าพี่ฝันถึงเขาอะ เขาเข้ามาช่วยทำให้พี่ ลืมความเจ็บปวดจาก รักครั้งเก่า จากพี่โอมไปได้ และกลายมาเป็นคนรัก ที่พี่ อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปตลอดในที่สุด ท้ายที่สุดนี้จอมอยากบอกว่า จอม รักแม่ และรักยายจี๊ดมากนะ ถึงแม้ว่า จะไม่มีโอกาสได้ร่ำลาทุกคนด้วยตัวเองก็ตาม ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตต่อไปได้ แม้จะไม่มีจอมแล้ว จอมยังคงเฝ้ารอ ที่จะได้มองรอยยิ้มจากทุกคนอยู่เสมอนะ ด้วยรักจากจอม เดือนตุลาคม 2471
เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ